สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Rabbit Drinks นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูโคล่าบลูฮาวายปั่นกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเตรียมส่วนผสมกันก่อนเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้โคล่านะคะ แล้วก็น้ำบลูฮาวายของติงฟงค่ะ น้ำเชื่อม แล้วก็น้ำเปล่านะคะ ส่วนผสมที่เราจะใช้มีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มเตรียมส่วนผสมใส่โถปั่นกันเลยนะคะ สำหรับน้ำโคล่านะคะ เราจะใช้อยู่ที่ สามสิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำบลูฮาวายนะคะ สำหรับน้ำบลูฮาวายเราจะใช้อยู่ที่ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่ะ จะเห็นได้ว่าน้ำบลูฮาวายจะใส่น้อยกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องการให้น้ำโคลาเนี่ยมีรสชาติเด่นกว่าน้ำบลูฮาวายค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ สำหรับน้ำเชื่อมเราจะใช้อยู่ที่ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ แล้วก็เราจะใส่น้ำแข็งพูนๆแก้วนะคะ พอเราได้ส่วนผสมครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปปั่นกันดีกว่าค่ะ ทีนี้พอเราปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทใส่แก้วกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โคล่าบลูฮาวายแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ พอเราปั่นส่วนผสมทั้งสองอย่างด้วยกันแล้วนะคะ สีเขาก็จะออกเป็นสีเขียวๆนะคะ ก็จะมีสีสันแปลกตานิดนึงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับน้ำโคล่าบลูฮาวายปั่นนะคะ เป็นอีกรสชาติหนึ่งนะคะที่มีทั้งรสชาติของโคลาแล้วก็มีรสชาติของบลูฮาวายผสมในหนึ่งแก้วนะคะ ทำให้รสชาติของโคลาแก้วนี้มีรสชาติอร่อยมากขึ้นนะคะ เพื่อนๆสามารถลองนำสูตรนี้ไปทำทานที่บ้านดูได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามกดไลค์กด subscribe ช่อง Rabbit Drinks ช่องนี้สำหรับวันนี้ต่าย Rabbit Drinks ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ